ไม่พูดออกมา ว่ามีเธอมันดีกว่าว่าใจมันขออยู่ now ไม่มีใครแทนแทนแทน you to be your man man Stuck with your love,
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
I won't let you go.
เฮ้ยอะไรอะ
I think I'm stuck in your love. Baby girl, I feel in love with your love. มองขึ้นไปบนฟ้า right now ฉันภาวนา right now ขอให้เธอไม่ cry
หาเกมเล่นดีกว่าครับ
Baby girl ไม่ต้อง fight right I think I'm stuck in your love. จนถึงตอนนี้ยังคง smoking on her เพื่อว่าจะลืมเธอได้ลงเธอมาทำให้งงเธอทำให้ฉันกินข้าวไม่ลงคงทำใจให้ปลง
อันไหนอะ ใช้อันไหนอะ อ๋อนี่ไงเราบอก แล้วทำไมมันไม่ไปอะ ใช้อันนี้ดิ โอเค อันนี้แค่มาลอง stream เฉยๆนะว่าแบบมันลื่นไหลไหม อะไรอย่างนี้ เธอลองดู stream เขาหน่อยดิว่ามันเป็นไง กลัวภาพไม่ชัดไง
ความรู้สึกฉันเริ่มจมดิ่ง อยากจะหนีจากทุกๆสิ่ง I don't wanna
ดู Full HD ได้ปะ
คนที่ทำร้าย คนที่บอกว่ารักแต่ก็จากไปในตอนสุดท้าย เธอเคยบอกฉัน you wanna be mine แต่ตอนนี้ทำไมฉันถึงมาเดียวดายติดอยู่กับอดีต I can't accept my real life อยากเอาปืนมาจ่อที่หัวและปล่อยให้มือกูเหนียวไก
น่ะ ได้ยินเสียงที่พูดปะ
I got a lot on my mind ความรู้สึกที่ไม่อยากจะพูด ไม่อยากจำเธอได้รูปเรา
ปิดเพลงก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ปะไว้เฮีย โดนลิขสิทธิ์ปะเนี่ย เดี๋ยว กลัวโดนลิขสิทธิ์น่ะ เอา จึบ มึงไม่ใช่ feel พวกกูได้ feel นะไง ได้ยินนะ โอเคได้ยินนะได้ยินนะโอเคนะครับ มีคนดูป่ะ โอ้ยไม่มีคนดูเลยเนี่ยอยากเล่น map แบบ ไม่รู้ว่าจะเล่น map อะไรอ่ะ แบบอยากให้คนดูแบบมาแนะนำอะไรเงี้ยคนที่แบบวัยรุ่น Roblox อย่างเงี้ย รุ่น Roblox Blox Fruits Blox Fruits ไม่มีใครเล่นแล้วมั้ง ตะลุย Mimic คนเดียวนะครับ ดีป่าวะ เล่นไม่เป็นนะเด็ ลอง ไม่ลองไม่รู้ ว้าว ปรับภาพสุดเลย กลัวอะไร stream เป็นไงอ่ะ อ้าว ทำไมใน stream มันดู lag ๆวะ
Bye bye.
J.
J.
อะไรอะไรวีอะไรมันเนี่ย มึงไม่ได้เฟลอย่างพวกกูได้ฟิล เล่นไงอ่ะ มันเล่นยังไงอ่ะ ใครเปิดเพลงอะไรวะ Invite friend join friend แบบอยากเล่นคนเดียวอ่ะ เล่นได้ไหมอ๋อนี่มันต้อง เจอละ อยากเล่นคนเดียวอ่ะ เครียดได้ปะ เครียดล็อบบี้ อันนี้คืออันใหม่ ใช่ไหม มีแค่สองอันเหรอ อันนี้คือผีตัวนี้ใช่ปะ ไหนลองดิลองไอ้ผีตัวนี้เอาแบบ normal single player ครับ normal confirm ไป โอ้ shit to spin โอเค ชิปค้าง โห อันนี้ขนาดแบบ แค่ขีดเดียวนั้นอะ The Mimic อันนี้ตั้งแต่ตอนแรกเลยปะ แบบผมเคยเล่นคร่าวๆกับเพื่อนนะ แต่ว่าเล่นยังไม่เชี่ยวชาญเท่าไหร่ ไม่เป็นอะเอาง่ายๆอะ อันนี้อะไรอะ เดินไปไม่ได้ละ อยู่ได้แค่ตรงนี้เหรอ น่าจะเข้าไม่ได้นะ เห็นอะไรไม่รู้ มันเหมือนแบบกำแพงกั้นอะ กูอ่านไม่ออกเว้ย มีภาษาไทยไหม ก็มีนี่ คำแนะนำ อ๋อโอเค นึกว่าจะแบบคำแนะนำสอนเล่นอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เหรอ แล้วไปไงอ่ะ ไม่ คือไปยังไง ทางนี้ปะใช่ปะ ไม่ใช่อ้าวใช่ด้วย ใช่เฉย งานค้นหากุญแจ โอเค คำแนะนำ กด G ก็เปิด Inventory โอเค เปิดกระเป๋า กด G เปิดกระเป๋า หากุญแจ เจอแล้ว ปลดล็อกประตูคือตรงนี้ โอเค มันเจ็บที่ไหน ใครนี่ อันนี้เล่นยาเกินขนาด แล้วมันก็จะลืมตายใช่ไหม เอ้า ทำไมรู้สึกว่า เดี๋ยว เสียงแม่งโคตรดังอะแบบเปิดแค่หลอดเดียวอะคือต้องทำยังไงวะ อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้วแป๊บนึง นะเฮ้ยตัวเหี้ยน่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงOpen Volume Maker ไม่ใช่ดิ Sound เอ้ยไม่ใช่ดิ ต้องกดอันไหนวะ อันนี้แหละ ก็เบาเสียง ลอง 50%ก่อน ชื่อ volume อ่ะ โอเค น่าจะได้ละ มีเสียง Seek out a book Seek out a book Seek แปลว่าอะไรวะ พระพุทธศาสนา แป๊บหนึ่งนะทุกคนผมขอดูก่อน ผมอยากรู้ว่า stream ผมมันเป็นยังไง ภาพมันชัดไหม มันต้องแก้อะไรไหม เพราะผมมีแค่จอเดียวไง มันจะลำบากตรงนี้แหละ ดูคอมเมนต์ก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ นอกจากเล่นเกมเฉยๆ อยากอ่านคอมเมนต์ด้วยนี่ อ๋อ มันยังเป็นรูปอันนี้อยู่นี่หว่า เดี๋ยวแป๊บนึง ผมขอ แต่มันต้องออกว่ะ ถ้างั้นอะ หรือว่า นี่อย่างนี้เลย เอาอย่างนี้เลยนะ โอเค แล้วไปที่ตรงนี้ แล้วก็ setting ไม่ใช่ดิ มันต้องทำยังไงวะ เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ มันเปลี่ยนได้ปะ มันเปลี่ยนยังไงวะ เอ้า อ๋อ กู stream อยู่ ลืม เว็บแคมไม่มี จัดการ โอ้โห ถ้าจะเปลี่ยนรูปนี่มันต้องอันนี้เลยเหรอ ตั้งค่า stream มันเป็นรูปอันเนี้ย มันเป็นรูป FiveM อ่ะ <laughs> ไม่ได้ stream FiveM นะเว้ย คือ stream Roblox แค่มาลองเฉยๆ ไม่ใช่วันชิวๆผมอยากเปลี่ยนว่ะ อยากเปลี่ยน มันก็วันชิวๆแหละ แต่แบบว่า อ๋อ รู้แล้ว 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 งั้นก็ทำอย่างนี้แล้วกัน โด ไลฟ์สด ชื่อ มันก็เห็นอยู่ดีปะ ถ้าผมจะเข้าอะไรอ่ะ ใช่ปะ เนี่ย มันก็เห็นอยู่ดีอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ มันต้องทำยังไงวะ Launch Key Windows เนี่ย Roblox เนี่ย คือทำยังไงวะ วิดีโอของคุณ ถ่ายทอดสด นี่แก้ไขอย่างนี้เลย มันก็ต้องเอาไปวางก่อนอยู่ดีอ่ะ ก็ดาวน์โหลดรูป ในดิสก็ได้ ในเพื่อนผมเอง ก็โหลดได้ปะ ก็โหลดรูปมา แล้วก็ดาวน์โหลดรูป ไปไว้ในดาวน์โหลด โอเค มันก็จะวุ่นวายนะครับทุกคน ผมแบบใหม่มาก เพน ไฟล์แม่งมีขนาดใหญ่เกินอีก เฟซเลยแล้วกัน จะมีคนมาแฮ็กเฟซกูปะนี่ เฟซอะได้ชัวร์ร้อย โอเค มาแล้วก็บันทึกโหลดเลย โหลดแล้วปิดไป แป๊บนึงนะทุกคน แป๊บเดียว แป๊บเดียว ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว นี่ได้แล้ว ได้แล้ว เนี่ยทุกคนช่องทางการโดเนทอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าเผื่อใครอยากจะแบบ เป็นกำลังใจให้ผมเล็กๆน้อยๆนะ ก็เข้ามาดูแล้วก็โดเนทกันได้นะผม ผมก็อยากทำมันนั่นอะอะไรวะ โดเนทขึ้นจอแต่ว่า ยุงกัด อยากโดเนทขึ้นจอนะ แต่เพราะว่าผมทำไม่เป็นว่ะ ผมพยายามทำแล้วอ่ะ มันไม่รู้ว่ามันเอาขึ้นยังไงอ่ะ ไม่รู้ว่ามันเอาขึ้นยังไงนะครับ แบบ เดี๋ยวคนโดเนทมาแล้วขึ้นจอ เดี๋ยวผมจะ คืนนี้แหละ อันนี้แค่มาลอง stream เฉยๆเดี๋ยวคืนนะ stream แบบ จริงจังละ เดี๋ยวจะมาแจ้งทางข่าวสารโอ้ย เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 เข้าประตูดิ เข้าประตูดิ ทำไมมันยังดังอยู่วะ หรือว่าคนดูอ่ะ ดูไม่ดังเว้ย แต่ว่าผมมาดูอะดูดัง คืออะไรวะ คืออะไรวะ ไอ้เหี้ย เสียงมันดังไหมก่อน อยากรู้แค่นี้แหละ มันดีเลย์ขนาดไหนวะ โอ้โหจะดูช่องกูนี่ต้องเปิดเสียงสุดอะถึงจะได้ยินอะ ระบบเผาผลาญมา อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวมันแบบ มันบูตใหม่ไม่ได้แล้วหรอแบบให้มันดังขึ้นกว่านี้ ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยมันทำไม่ได้เว้ยแบบไมค์กาก ไมค์กาก อันนี้เราต้องไปหาอะไรครับทุกคน อันนี้กูต้องไปหาอะไร กิโมโนตึม อ๋อนึกว่าเปิดไม่ได้ เปิดมามีตัวอะไรปะเนี่ย ไม่น่ามีนะ47ละ เดี๋ยวผมแบบไปตอน6 โมงนะครับอันนี้แค่มาลองเฉยๆว่าแบบ มันดีไหม เดี๋ยวจะไปทำเรื่องโดเนทขึ้นจอครับ โหกว่าจะเปิดได้ต้องยืนแบบ หน้าแทบจะจูบอยู่แล้วอ่ะ เปิดแม่งทุกห้องอ่ะ อันนี้ถ้าเราเดินเข้าห้องมันก็จะจับไม่ได้ใช่ปะ อุ้ย เสียงก็อาจจะแบบซ้อนๆหน่อยนะผมเปิด stream ตัวเองอยู่ ปิดดีรออะไรอ่ะฮะ อยู่ดีก็ไอ้นี่ก็แตกเฉยเลยตกใจหมด ตกใจนะไม่ตกใจ เฮ้ย cutscene ว่ะในหมู่บ้านเล็กๆมีสองพี่น้องกำพร้าอาศัยอยู่แล้วไงครับ สองพี่น้องอาศัยอยู่ในความยากจนและอดตายตลอดเวลาโอ้โหน่ากลัวเว้ย วันหนึ่งไมโอคนที่อ่อนแอกว่า คนที่อ่อนแอกว่าอะไรอ่านไม่ทัน ลินผู้สูงอายุเริ่มสงสัยในตัวเธอ เธอถามไมโอแต่ไม่มีใครนะครับ ถึงมีความสุข ทำไมถึงมีความสุข เมื่อวันผ่านไปลินได้คิดถึงความคิดสุดท้ายว่ามิโอ ต้องกินดีโดยไม่มีเธอ แล้วไง ความอิจฉาครอบงำลิน และเพื่อสนองความหิวโหยที่เธอไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเธอกินน้องโอ้โหเดี๋ยว ลินตระหนักว่ามิโอแอบเก็บเงินไว้สำหรับพวกเขาทั้งคู่ แต่มึงแดกมันไปแล้ว เธอถูกสาปด้วยความรู้สึกผิดที่รุนแรงทำให้เกิดปรากฏ ตัวที่ลึกลับของปาก โอ้ มีปากหลังหัว เชี่ย มันเป็นของไมโอที่ร้องไห้ตลอดเพื่อ หาอาหารมิฉะนั้นลินอะไรอ่ะอ่านยังไม่จบเลย อ่านยังไม่จบเลยพี่ งานหนูพิษ3ตัว อันนี้เราต้องหาหนูพิษใช่ไหม3ตัว มันเป็นผีญี่ปุ่นนี่หว่า เดี๋ยวเสียงหัวใจแบบกูรู้ว่ามึงมา เปิดได้นี่มีของใช่ไหม หรือไม่มี เปิดได้นี่คือ ที่มันเปิดว่าเปิดได้นี่คืออะไร มันไม่มีของไง เฮ้ย มึงก็เข้ามาว่ะ แน่จริงมึงก็เข้ามาว่ะ แค่นั้นแหละ อะไรอ่ะ อ่ะไม่ออกเว้ย นี่ ต้องไปหาหนูพิษ3ตัว ไอ้เหี้ยไม่เข้าได้เพราะว่าเหี้ยเข้าไม่ได้สัสเจอกูแน่แล้ว อย่านะมึงอย่านะมึงกู normal นะไม่ได้หาไม่ใช่นายแม่ พูดอะไรพูดดีๆด้วย พูดไม่เข้าหูเดี๋ยวโดนเดี๋ยว เอาเปล่ามันเดินฝั่งโน้นต้องหาหนู เฮ้ยได้ยินเสียงหนู กลัวแบบไปเก็บหนูแล้วแบบ เดินกลับมาแม่งอยู่ตรงเนี้ย มาแม่ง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 มาจริงด้วยไอ้เหี้ยเกือบแล้วกูสอบ แม่งมาจริงด้วยแม่งมาจริงด้วย มึงจะทำไมวะ มึงเข้าได้ก็เปิดเข้ามาวะแค่นั้นแหละ เป็นไรมึงกลัวอะไรมึงกลัวกิโมโนตัวเล็กๆนี่เหรอ ฮะ กูก็ไม่รู้เลยว่าแม่งเดินไปทางไหน ผมว่ามันน่าไปทางนี้ ถ้า กูก็ไม่ไปไหนละยืนแม่งตรงนี้ไอ้เหี้ยกลัวผีสี่เหลี่ยมกูจะหลุดเลยกลัวผีแล้วบอกโอ้ เฮ้ยไอ้เหี้ยอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ไปกี่รออะไรล่ะทำอะไรที่บ้าน ทำไมอ่ะผมคุณอ่ะคุณมันก็แค่ยาวเดี๋ยวมันเข้ามาไม่ ได้ไง มึงจะทำไมมึงก็ยืนตรงนี้ต่อไปแล้วมึงไปไหนไม่ได้อะ ถ้าเปิดประตูมันจะเข้ามาได้ปะ มันเดินเร็วจังวะทุกคน อ๋อโน่นโน่น อยู่โน่นแม่งเดินอย่างเร็วอ่ะ แม่งเดินเร็วจัดอ่ะ ชิกูนึกกูจะแฟด อย่างนี้กูจะหนีทันไหมนะกูวิ่งทันไหมนี่ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ มึงก็มาว่ะมึงก็มาว่ะ มึงก็มาว่ะแค่นั้นแหละกูจุกติดว่ะ คือมันก็ไม่เท่าไหร่ลองเปิดดิ เข้ามาได้ปะถ้ามันเข้ามาไม่ได้นี่ ถ้ามันเข้ามาไม่ได้นี่ อ้าวอย่างนี้ก็หวานหู วิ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 คองกองกอง อันนี้มันเข้าได้ป่ะมันเข้าได้ป่ะเนี่ยเข้าไม่ได้ เอาไงมีฤทธิ์แค่นี้มีดีแค่นี้ ก็เรื่องของมึงเถอะวะ ไหนอะหนูหนูไหนวะกูได้ยินเสียงหนูแต่กูหาหนูไม่เจอสักตัวเลย ก็มาว่ะเฮ้ยเอาไอ้เหี้ยไป เข้าเงาอย่างนี้เข้าได้เฉยเลยเอ้าเมื่อกี้เขาไม่ได้คืออะไรวะ เอ๊ะเรื่องของมันเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเจอกันตอนกลางคืนแล้วกัน รู้แล้วว่า stream ได้แล้วมีเน็ตแล้วอ่ะ ผม stream นะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับ ไว้เจอกันนะครับ ไว้เจอกันนะครับผม